สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็ จะมาแนะนำครับการกดเงินบนเพื่อที่จะฝึกปราณนั่นเองนะครับ ปกติเราจะกดแค่เงินล่างใช่ไหม ทีเนี้ยผมก็จะมาบอกวิธีกดเงินบนแล้วกันนะครับว่าทำไมเรากดเงินบน มันถึงอัพปราณไวนะหรือทำไมเราถึงเห็นคนที่แบบเอ้ยทำไมปราณไปไวกว่าเพื่อน นั่นก็คือเขากดเงินบนกันฮะ จะทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันอันดับแรกเรากดมาที่ตรงนี้ก่อนนะ ตรงวิธีฝึกปราณเนี่ยการฝึกวรยุทธ์นะฮะ มันจะใช้หลักการเดียวกับการกด ฝึกเงินล่างนะครับ ซึ่ง ก็ถ้าเราฝึกเงินล่างครบแล้วใช่ไหมฝึกอีกไม่ได้เนี่ยเราก็ต้อง กดเงินบนแทน ตรงเนี้ย ตรงด้านล่างตรงเนี้ยนะฮะมันจะมี รูปเนี่ยบอกไว้ว่าเราจะใช้แค่เงินล่างเท่านั้นหรือเปล่าหรือถ้าเงินล่างมันหมดแล้วให้เปลี่ยนเป็นเงินบนแทน แต่ ในกรณีที่กดเงินบนเมื่อเรากดเงินบนเนี่ยหรือเงินก้อนเนี่ย ถ้ากดครบ150ตำลึงเนี่ยเราจะกดเงินล่างได้คูณ2ก็คือจากวันหนึ่งเรากดได้แค่100ตำลึงล่างใช่ไหมมันก็จะเพิ่มเป็น200ตำลึงล่างต่อไปนะครับ แล้วก็เราจะได้ ยาฝึกมากดด้วยนะครับเม็ดละ 20,000 เลยนะเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า ตอนนี้ ผมมีตังค์ ในตัวทั้งหมด 980 นะฮะก็ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับที่ส่งมา ให้นะครับจำนวนถึงช่างแต่มาโดนหักภาษีไป50ตัม ในตัวผมมีอยู่แค่20ตัมนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะ คุณปาร์คนะครับผมคุณปาร์คนะ ส่งมาให้นะครับขอบคุณมากนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูเลยดีกว่า เหมือน การกดเงินบนเนี่ยก็จะเหมือนเงินล่าง ทุกอย่างเลยครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนจากเงินล่างเป็นเงินบนนะ ก็ EXP ก็จะได้ตามนี้นะ standard ที่280 EXP เดี๋ยวกดตรงนี้ไปด้วย หัวใจสำคัญคือค่าฝึกต้องมีพร้อมนะครับผมอยู่4ล้าน ผมใช้กดปราณ ของเบญจพิษนะฮะ การกดได้ทั้งหมด3ขั้นนะ ก็จะแบ่งตามลำดับขั้นไปเลยว่า ได้ EXP เท่าไหร่ ยิ่งได้ EXP เยอะยิ่งเสียเงินกดเยอะนะครับเอาเป็นว่าผมจะกดไล่กันไปก่อนนะกด ทีละ5ครั้ง5ครั้งแล้วกันนะอันนี้เริ่มที่3ต่ำ3ตำลึง ดูที่ว่ามันจะมีโอกาสสุ่มได้เท่าไหร่1ครั้ง2 3 4 5 ก็สุ่มนะครับ บางทีก็เด้งมาถึง 2,000 เลยนะครับ แต่ก่อนจะกดนะ มันมีเทคนิค ก็คือให้เรากด พวกยาฝึกทุกอย่างให้หมดเลยนะครับ ฝึก 250% นะ ผมยังไม่กด ผมกดอันนี้ด้วย มีอะไรกินให้หมดนะ จะแลกยาตรงนี้มากินด้วย ใช้เศษทอง 5 อัน ฝึกฝนเร็วขึ้น บันทึกข้อคิดนะครับ ชื่อเสียงกองกำลัง อันนี้ไม่น่าเกี่ยวกัน เศษทอง 40 อันเลยเหรอ ผมมีพอไหม ไม่พอครับ ผมเอาแค่100พอ อ่ะ แลกมาละ ก็กินไปเลยครับ สูตรเหล้า 250 อ่ะ ตรงฝึกฝนผมเนี่ย เพิ่มเป็นเร็วที่สุดนะ ตรงเนี้ยเป็นเร็วที่สุด ทีนี้เราจะกดใหม่ เมื่อกี้นะฮะ ผมกดเป็น ครั้งละ3ตำใช่ไหม ตอนนี้ผมกดไปแล้วเหลืออีก120ถึงจะได้ห่อของขวัญมา ผมจะกดไป ทีละ9ตำ 5 ครั้ง เห็นไหมฮะ ว่ามันมีโอกาสสุ่มเด้งมาเยอะนะ 4 5 ครับ บางทีก็800แต่ standard คือ850เป็นไง ก็ได้เยอะนะครับ ทีเนี้ย เรามาลองแบบ overpower นะครับ คือครั้งละ28ตำ กดไปครับ 5 ครั้ง 10,000 เห็นไหม จาก standard 25,600 <laughs> กดไปได้อีก 10,000 แนะนำนะครับ เวลาเรากดก็จะเต็มหลอด อย่ากดทีเดียวนะ ให้ค่อยๆกดไป เพราะไม่งั้นมันจะไม่ทะลุหลอดให้เรานะ มันจะทำให้แค่ กดฝึกขั้นนั้นสำเร็จแค่นั้นเองนะ เมื่อกี้นะ ผมกดฝึกไปแล้วนะครับ จนครบ150นะ แล้วเดี๋ยวเขาจะนกของขวัญมา ตอนนี้ผมกดเงินล่างได้อีก100เดี๋ยวเราทำการกดเงินล่างก่อน ครั้งละ30ไปเลย กดไป 16,000 แล้ว กดไป มีโอกาสเด้งเหมือนกัน เงินล่างก็มีโอกาสเด้งเหมือนกัน ก็คือมันเหมือนกดกาชาครับ เหมือนการกดกาชา มีโอกาสที่จะทะลุปานสูงสุดได้ แล้วเมื่อเรากดเงินบนครบ150ในสัปดาห์นั้นนะ เราก็จะได้ ห่อรางวัลฝึกฝนนะครับ เปิดเลย ให้ดูเดี๋ยวไม่ชัด นี่ห่อรางวัลฝึกฝน เม็ดละ 20,000 9 เม็ดครับ 9 2 18 180,000นะ ก็กดไปได้เลย อัพปานไปเลยนี่ ตอนนี้กดแบบไม่แคร์สื่อนะครับทำคอนเทนต์อย่างเดียว <laughs> แล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะกดปานสูงสุดได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมขั้น14นะปานของเบญจพิษนะ มันจะถึงขั้น20ไหม เดี๋ยวเรามาลองกดดู ผมจะเลือกกดที่ครั้งละ10ตำแล้วกันครั้งละ10ตำ ดูซิว่ามันจะทะลุสูงสุดเท่าไหร่ 2,000 9,000 7,000 มีหมื่นไหม มีหมื่นไหม ไม่ถึงหมื่นฮะได้ประมาณนี้ 3,000 8,000 ไม่ทะลุหมื่นนะกดไปประมาณ10รอบได้ อันนี้ยิ่งหมุนเร็วยิ่งได้เยอะนะกดไป 18,000 ฮะ 3,000 18,000 ฮะดูตังค์ลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆลดเรื่อยๆทะลุปาน <laughs> ตอนนี้ก็ปานเบญจพิษขั้น15ครับ ขั้น15 <laughs> อีก5ขั้นนะ อีก5ขั้นเนี่ยปานเบญจพิษผมเนี่ยจะเท่ากับ ปาน1สำนักขั้น35ขั้น35ก็เดี๋ยวกดไปต่อนะครับกดไปต่อเลย เลือดตอนนี้บวกเท่าไหร่บวก 3,100 ใช้แทนกันได้เลยเนี่ย กดต่อไปฮะ จะได้รอช้า ครั้งละ30นี่แหละ ป๊าบ 3,000 3,000 3,000 3,000 โอ้ ชีด 16,000 23,000 ทะลุสูงสุดไหม 16,000 23,000 16,000 26,000 ก็ <laughs> เหลือ3ต่ำนะครับทุกคน ก็เอาเป็นว่าสำหรับการกดเงินบนเนี่ย ก็ทำให้เราเนี่ยฝึกปานไวขึ้นจริงนะครับแต่ก็แลกมาด้วย เราต้องใช้เงินจำนวนมากเลยทีเดียวนะ ก็เฉลี่ยแล้วนะต่อขั้นก็ประมาณขั้นละ1ช่างนะครับขั้นละ1ช่าง สมมุติเราอยากกดให้ถึง30เลยก็คงต้องเตรียมไว้เยอะอยู่นะ ประมาณ20เต้า20ช่างอย่างต่ำเลยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม แล้วก็ขอบคุณคุณปาร์คนะครับผมที่สนับสนุนให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องการกดเงินลำ กดเงินบนลำนะ หลังจากนี้ใครที่กดเงินบนครบ150แล้วเนี่ยในสัปดาห์นั้นน่ะเราจะสามารถกดเงินล่างได้ถึง200ตำกดฝึกเงินล่างนะครับได้200ตำนะครับในทั้งสัปดาห์เลย แล้วก็ไปรีอีกทีวันจันทร์ โอเคก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน ก็สำหรับคลิปรำเงินบนก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีครับ